ลวงใจรักซาตาน บทประพันธ์ ปานไพลิน ให้เสียงพากย์โดย pamuvoice บทที่ 13 สมเรียและพิมาลินนิยายเสียง ยินดีต้อนรับค่ะ ช่องของเรามีนิยายเสียงหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนิยายรักโรแมนติก ดราม่า โรแมนซ์ girl love และนิยายสยองขวัญวันพุธ
พุทธาอาถรรพ์
สำหรับคลิปนี้ให้เสียงพากย์โดย pamuvoice ค่ะ สามารถดาวน์โหลดอีบุ๊กฉบับมีเลิฟซีน ได้ที่แอป mebmarket.com ตามลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ขณะนี้ช่องของเรามีปุ่ม Super Thanks แล้ว ผู้ฟังสามารถสนับสนุนเราผ่านช่องทางนี้ หรือถ้าไม่กดข้ามโฆษณา เราจะมีรายได้มากขึ้น ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดฟังคลิปใหม่ๆก่อนใคร และฝากกดไลค์ รวมถึงคอมเมนต์ให้นักเขียนและนักพากย์มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ มาเสิร์ฟอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บทที่ 13 ร้องเถอะ ถ้ามันจะทำให้เธอสบายใจตารี ฉันคงมองเธอผิดไปจริงๆ บางทีเธออาจจะรักพี่วัดมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วก็ได้ ชายหนุ่มดึงร่างบางเข้ามากอด หญิงสาวร้องไห้กับแผงอกของชายหนุ่มเนิ่นนาน ไม่รู้ทำไม เธอถึงรู้สึกได้ถึงความโศกเศร้าภายในหัวใจของตนเอง จนเธออดคิดไม่ได้ว่า นอกจากเรื่องที่เธอกำลังเสียใจในตอนนี้แล้ว ในอดีตเธอได้เสียใจเรื่องอะไรอีกหรือเปล่า ร่างสูงอีกมุมหนึ่ง ยืนกำมือเข้าหากันแน่น ขบกรามจนเป็นสันนูน จ้องมองชายหนุ่มหญิงสาวที่กำลังกอดกันกลมอยู่ในสวน ด้วยความรู้สึกโกรธแค้น ที่แท้ก็แอบมาพลอดรักกันในสวนนี่เอง จินวัฒน์รีบเข้าสวนยางพารา ไปสาสางงานที่ทำค้างไว้ ตั้งใจไว้ว่าจะชวนถิตารีเข้าไปเดินจับจ่ายซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าในเมือง จังหวะนั้นเขาจะถือโอกาสง้อหญิงสาว เพราะรู้ตัวดีว่าเมื่อวานเขาทำเฉยชากับเธอเกินไปทว่าภาพที่เห็นกลับทำให้หัวใจที่ด้านชาของเขาต้องแตกสลาย ผู้หญิงแพทย์สยา ชายหนุ่มทุบกำปั้นลงบนต้นไม้อย่างแรง จนเลือดสีแดงสดไหลซึมออกมา เขาถูกหลอกซ้ำๆด้วยมารยาร้อยเล่ห์ของทิตารี เขามันโง่เองที่แอบหวังว่าเธอจะเปลี่ยนไปเป็นคนใหม่ทว่าเปล่าเลย ทิตารียังคงเป็นนางวันทอง ร้อยเล่ห์มากกลมอมเมาให้เขาลุ่มหลง แล้วผลักให้เขาจมอยู่กับโคลนตมแห่งความโง่เขลา วันนี้เขาจะไม่เชื่อหล่อนอีกต่อไป พอกันทีนายหัวหนุ่มหันหลังกลับออกมา ด้วยหัวใจที่แตกสลาย เจ็บเสียยิ่งกว่ามีใครเอาคมมีดมาปักไว้ที่หน้าอกข้างซ้าย เจ็บที่ไว้ใจ ทิตารีมีสีหน้าดีขึ้นมาก หญิงสาวกลับเข้ามาทำงานในครัวตามปกติ ในขณะที่จินพรตให้นายถมขับรถพาเขาออกไป พบปะเพื่อนฝูง และอาจจะไม่กลับเข้าบ้านจนกว่าจะเช้า ทิตารีพยายามเตือนชายหนุ่มเรื่องขาทว่าดูเหมือนมันจะไม่เป็นผลนัก เพลย์บอยอย่างจินพรตไม่มีวันทิ้งลายกลับมาที่บ้านเกิดทั้งที สาวน้อยสาวใหญ่หลายนางล้วนต้องการให้เขากอดเอาใจ นั่นคือเหตุผลที่เขาร้องเพลงอย่างอารมณ์ดีพรมน้ำหอมจนฟุ้งไปทางบ้านก่อนจะนั่งรถออกไปนายหญิงสบายใจขึ้นแล้วใช่ไหมคะดวงยีหวาอมยิ้มเมื่อเห็นเจ้านายสาวมีสีหน้าดีขึ้นมากฉันไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยหญิงสาวปากแข็ง ก่อนจะก้มลงหั่นผักเตรียมทำมื้อเย็นเอาไว้เอาใจบุตรสาวและอดีตสามีเออนี่ยีหวาไปซื้อผักชีกับเต้าหู้ไข่มาให้หน่อยสิฉันว่าจะทำแกงจืดเต้าหู้เพิ่มอีกสักอย่างมีแต่อาหารรสจัดเดี๋ยวฟ้าใสจะท้องเสียได้เลยค่ะนายหญิงเดี๋ยวยีหวาขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อให้ค่ะ ดวงยีหวาวิ่งออกไปจากห้องครัวทันทีถิตารีหันไปหรี่ไฟที่เตาแก๊สก่อนจะนำผักที่เพิ่งหั่นเสร็จไปล้าง ลืมอะไรเหรอจ๊ะยีหวาหญิงสาวหันกลับมาเมื่อได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาในห้องครัวทว่าคนที่ก้าวเข้ามากลับทำให้หญิงสาวรู้สึกเบื่อหน่ายมีอะไรเหรอคะคุณกี้ที่ปากกายักไหล่เหลือบมองผักสดของข้าวบนโต๊ะแล้วเหยียดริมฝีปากอย่างดูแคลนหายไป5 ปีไปฝึกทำอาหารมานี่น่ะเหรอน่าขันเสียจริงหมดธุระแล้วก็กลับไปเถอะค่ะคุณออกมาแบบนี้ทางโรงเรียนไม่ตำหนิเหรอคะหญิงสาวอดสงสัยไม่ได้ว่าทีปกาตั้งใจสอนหนังสือเด็กคุ้มกับค่าจ้างที่หล่อนได้รับหรือเปล่าเพราะเธอเห็นทีปกาคอยเดินโฉบไปนู้นมานี่ทีไม่เห็นทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแม้แต่อย่างเดียว เธอคงไม่รู้นะสิว่าพ่อฉันเป็นผู้อำนวยการอ๋ออย่างนี้นี่เองคุณถึงกร่างนักถิตารีพยักหน้าก่อนจะเมินหน้าหนีไม่ได้สนใจกับสิ่งที่หญิงสาวตรงหน้าพูดฉันมาหาผัวฉันทีปากาเปิดศึกทันทีเมื่อวานเธอเห็นว่าหญิงสาวเปิดประตูเข้ามาแต่แกล้งทำเป็นไม่เห็นแม้เธอกับจินวัฒน์จะไม่ได้มีอะไรกันแต่ก็ยังนับว่าคุ้มถ้าจะทำให้ยายหน้าจืดนี่เข้าใจผิดเป็นชะนีเหรอคะ ร่างสูงโปร่งกว่าหันมาปลายตามองคุณครูสาวอย่างดูถูกทีปากาหน้าร้อนเผา แกนางตารีแกว่าใครเป็นชะนียะ เธอชี้หน้าถิตารีกระทืบเท้าเร่าๆอย่างขัดใจทว่าอีกฝ่ายกลับยืนเฉยอย่างไม่ทุกข์ร้อน อ้าวก็ชะนีมันร้องหาผัวนี่คะใครที่มันร้องหาผัวฉันก็ว่าคนนั้นแหละแกนางตารีที่ประกาศตรงเข้าหาหญิงสาวหมายจะตบสั่งสอนทว่ากลับต้องชะงักเมื่อพบว่าถิตารีถือมีดยาวไว้ในมือเข้ามาสิเก่งนักไม่ใช่หรือไงคะลูกท่านผู้อำนวยการแกนางตารีที่ประกามองไปรอบๆครัวเพื่อมองหาสิ่งที่พอจะประมือกับหญิงสาวได้เรียกชื่อฉันอยู่นั่นแหละถึงฉันจะความจำเสื่อมแต่ฉันก็จำชื่อตัวเองได้ค่ะคุณครูไม่ต้องคอยย้ำคอยเตือนก็ได้ฉันไม่อยากฟังได้ฉันจะทำให้แกคืนความทรงจำทั้งหมดเลยคอยดู ทิปกาหันไปหยิบหม้อน้ำร้อนมาสาดใส่มารหัวใจถิตารีอ้าปากค้างโดยไม่คิดว่าคุณครูสาวจ้องจะทำร้ายกันถึงขนาดนี้ หญิงสาวหลับตาแน่นทว่าเธอกลับไม่แสบร้อนอย่างที่คิดเป็นยังไงบ้างครับตารีเสียงนุ่มทำให้เธอค่อยๆลืมตาขึ้นจึงพบว่านายอำเภอหนุ่มกำลังกอดเธอเอาไว้เขาเข้ามาช่วยเธอไว้ได้ทันท่วงทีคุณเพชรหญิงสาวรีบลุกขึ้นยืนสำรวจร่างกายตนเองและชายหนุ่มเมื่อพบว่าไม่มีใครโดนน้ำร้อนก็เบาใจทั้งสองต่างหันไปมองหน้าทีปกาที่ไม่มีท่าทีสำนึกผิดเธอกอดอกเชิดหน้าขึ้นสูงอย่างถือดีนายอำเภอพัชระคุณมาที่นี่ทำไมทีปกาหรี่ตามองนายอำเภอหนุ่มอย่างสำรวจครั้งหนึ่งเธอเคยคิดจะจีบนายอำเภอหนุ่มทว่าเธอก็ต้องตัดใจหากนำไปเทียบกับนายหัวจินวัตรแล้วเปรียบได้ดั่งเทพบุตรกับซาตานและหญิงสาวทุกคนก็มักจะชอบผู้ชายที่น่าค้นหาทั้งยังร่ำรวยอย่างนายหัวจินวัตรแม้จะติดที่มีลูกแล้วแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเธอคุณทำอย่างนี้ทำไมครับคุณคุกกี้เพื่อความสะใจไงให้มันน่าเละไปเลยทีปกาไม่พูดเปล่าเธอกระโจนใส่ทิตารีพัชระดึงหญิงสาวในอ้อมกอดหลบเล็บยาวของอีกฝ่ายได้อย่างฉิวเฉียดคุณครูสาวคว้าได้แต่ปลายเสื้อเธอกระชากแรงจนเสื้อขาดวิ่นกระดุม2 เม็ดบนหลุดออกจากรังดุมมากเกินไปแล้วนะคุณครูกี้แค่นี้มันไม่มากไปหรอกออกมาสู้กับฉันสินางตารีเหมือนกับที่แกเคยตบฉันไงล่ะทีปกาตะโกนลั่นหน้าแดงก่ำด้วยความเดือดดาลฉันไม่เคยทำร้ายใครก่อนถ้าไม่ถูกทำร้ายทิตารีออกจากอ้อมกอดของนายอำเภอหนุ่มเดินตรงเข้าหาทีปกาอย่างเป็นไงเป็นกันเธอก็ไม่อยากโดนรังแกฝ่ายเดียวดีฉันจะเอาคืนที่แกเคยทำกับฉันทีปกาเงื้อมือขึ้นกลางอากาศ ระวังครับตารีพัชราร้องห้ามเสียงหลงด้วยความตกใจ เสียงตบดังฉาดใหญ่ทว่าคนถูกตบกลับเป็นทีปกาหาใช่ทิตารี แกตบฉันทีปกายกมือขึ้นกุมแก้มด้วยความแค้นใจก็ใช่น่ะสิคิดว่าฉันหอมแก้มเธอหรือไงทีปกากัดฟันกรอดดวงตาวาวเมื่อเห็นมีดที่วางอยู่เธอรีบคว้ามาถือไว้แล้วก้าวเข้าหาอริหัวใจทันทีทว่าพัชระกลับจับที่ข้อมือแล้วบิดแรงจนหญิงสาวปล่อยมีดตกลงพื้น ปล่อยฉันนะฉันบอกให้ปล่อย พัชระปล่อยหญิงสาวเพราะเขาเองก็ใช่ว่าอยากจะแตะต้องตัวเธอนักผู้หญิงคิดร้ายอย่างทีปกาแค่เดินเฉียดเขายังไม่อยากแม้แต่จะแลตามอง ผมจะเอาเรื่องนี้ไปเรียนให้ท่านผอ.ทราบ นายอำเภอพัชระขู่ออกไปได้ผลใบหน้าของทีปกาซีดลงอย่างเห็นได้ชัดทว่าเธอปรับสีหน้าเป็นปกติได้อย่างรวดเร็วคิดว่าฉันจะกลัวหรือไง หญิงสาวกอดอกเชิดหน้าขึ้นสูง ก็ลองดูแล้วกันผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าท่านผอ.จะว่ายังไง นี่นาย คุณครูสาวกัดฟันกรอดก่อนจะกระทืบเท้าเดินกลับออกไป ขอบคุณคุณเพชรที่ช่วยฉันไว้ถ้าไม่ได้คุณเพชรฉันต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ พูดแล้วยังอดใจหายไม่ได้หากไม่ได้นายอำเภอหนุ่มช่วยไว้เธอคงโดนน้ำร้อนสาดหน้าเข้าเต็มๆ ครับโอ๊ย ชายหนุ่มแอ่นหลังรู้สึกแสบร้อนทิตารีรีบเดินอ้อมไปดูทันทีแผ่นหลังส่วนหนึ่งถูกน้ำร้อนทว่าเสื้อชายหนุ่มเป็นชุดข้าราชการสีกากีเนื้อผ้าค่อนข้างหนา ถอดเสื้อออกก่อนเถอะค่ะหญิงสาวช่วยชายหนุ่มถอดเสื้อออกแผ่นหลังขาวแดงเถือก ทีปากากระทืบเท้าออกมาจากบ้านทว่าทันทีที่เห็นรถกระบะสี่ประตูแล่นเข้ามาจอดหญิงสาวก็ยิ้มกว้างอย่างมีความหวังแผนร้ายผุดขึ้นในความคิดนางตาดีคราวนี้แกเสร็จฉันแน่ๆบัดสีบัดเถลิงที่สุดรับไม่ได้ หญิงสาวหลับหูหลับตาทำท่าทางขยะแขยงนายหัวหนุ่มเพิ่งลงจากรถเดินเข้ามาหาติดกับหญิงสาว เกิดอะไรขึ้นกี้ ก็ ไม่พูดดีกว่าค่ะกี้ขอตัวกลับก่อนนะคะ หญิงสาวเดินไปที่รถของตนเองทว่าชายหนุ่มกลับเดินตามเกิดอะไรขึ้นบอกผมมาเดี๋ยวนี้นะกี้ กี้ไม่อยากพูดมันน่าเกลียดมากๆหญิงสาวทำท่าทางลำบากใจจนชายหนุ่มต้องจับไหล่ทั้งสองข้างไว้แล้วถามกลับไปอีกครั้งก็ตารีกับคุณเพชรทำอะไรกันไม่รู้อยู่ในครัว เท่านั้นเองนายหัวจินวัฒน์ก็สาวเท้ายาวเข้าไปในบ้านทันทีที่ปากกายักไหล่ก่อนจะหัวเราะออกมาด้วยความสะใจแล้วขึ้นรถกลับออกไปอย่างสบายอารมณ์ โชคดีนะตารี หญิงสาวสวมแว่นตาดำก่อนจะเชิดหน้าขึ้นเธอผิดเองที่มายุ่งกับฉัน จินวัฒน์ก้าวเข้ามาหยุดยืนอยู่หน้าห้องครัวลมเพชรหึงขึ้นหน้าจนมองไม่เห็นว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดเขาตรงเข้ากระชากร่างนายอำเภอแล้วต่อยเข้าไปเต็มแรงนี่คนเป็นบ้าอะไรเนี่ยทิตารีตรงเข้าผลักจินวัฒน์อย่างแรงด้วยความโมโห ยังจะต้องให้ฉันสาธยายความร่านของเธออีกหรือไงตารีนายหัวตะคอกหญิงสาวบีบที่ต้นแขนของเธออย่างแรงทิตารีนิ้วหน้าปล่อยนะฉันเจ็บ คนอย่างเธอเจ็บเป็นด้วยเหรอตารี ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้นะนายหัวคุณไม่มีสิทธิ์ทำร้ายเธอพัชระดึงร่างบางให้ไปหยุดยืนอยู่ด้านหลังของเขามองชายขี้โมโหอย่างไม่ชอบใจแมวขโมยอย่างแกอย่ามาทำปากดีหน่อยเลยออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ชายหนุ่มออกปากไล่ดวงตาทะมึงทึงคมกร้าวราวกับราชสีห์ที่พร้อมจะขย่ำเหยื่อตรงหน้าให้ขาดใจตายคาอุ้งเท้าฉันบอกให้ออกไป จินวัฒน์ตวาดอีกครั้งมองร่างเปลือยเปล่าท่อนบนของพัชระด้วยความกรุ่นโกรธทั้งสองกล้ามากกล้าเข้ามาทำเรื่องบัตรสีในบ้านของเขากล้าที่จะบอกรักเขาเมื่อวานแต่วันถัดมาเธอกลับพลอดรักกับผู้ชายถึงสองคนด้วยกันฉันไปแน่แต่ตารีต้องไปกับฉันพัชระจูงมือหญิงสาวให้ออกเดินตามทว่านายหัวกลับดึงมืออีกข้างแล้วกระชากหญิงสาวเข้ามาไว้ในอ้อมกอดไอ้โถมไอ้ไข่มานี่สิชายหนุ่มตะโกนเรียกคนงานเสียงดังลั่น ปล่อยคุณตารีเดี๋ยวนี้นะนายหัวไม่ได้เป็นอะไรกับเธอดังนั้นนายหัวไม่มีสิทธิ์กักขังหน่วงเหนี่ยวเธอพัชระดึงมือหญิงสาวกลับทว่านายหัวจินวัฒน์กลับกอดเธอไว้แน่นไม่ยอมปล่อยนายแน่ใจเหรอว่าฉันกับตารีไม่ได้เป็นอะไรกัน ไม่พูดเปล่านายหัวจินวัฒน์ก้มหน้าลงซุกไซซอกคอขาวนวลมือหนาสอดเข้าไปในสาบเสื้อแล้วเกาะกุมเนินอกเอาไว้ก่อนจะเคล้นคลึงจนหญิงสาวหน้าแดงซ่านมืออีกข้างลูบไล้ไปที่ต้นขาก่อนจะล้วงเข้าไปในกระโปรงเกี่ยวนิ้วไปที่ขอบกางเกงชั้นในของหญิงสาวช้าๆนายหัวอย่า หญิงสาวตัวอ่อนเปลี้ยแทบพยุงตัวให้ยืนไม่ไหวหนวดเคราบนใบหน้าของเขาทำให้หญิงสาวถึงกับขนลุกซู่รู้สึกร้อนวูบวาบไปกับสัมผัสของเขาทั้งที่เธอควรจะอายกับการกระทำกักขละหยาบคายเช่นนี้เห็นหรือเปล่าว่าผู้หญิงคนนี้เป็นของฉันชายหนุ่มดึงมือออกก่อนจะกอดร่างบางอ่อนระทวยเอาไว้ดวงตาแวววับเอาชนะมองมายังนายอำเภอหนุ่มอย่างเหนือกว่าแกไอ้ชั่วแกมันไม่ใช่ลูกผู้ชายพัชระกำมือเข้าหากันแน่นเมื่อโดนหยามเกียรติเช่นนั้นใบหน้าของชายหนุ่มแดงก่ำหากในมือของเขามีปืนเขาคงควักออกมายิงนายหัวหนุ่มอย่างไม่รอช้าจังหวะนั้นนายถมกับนายไข่เดินเข้ามาในห้องพอดีลากไม่ใช่สิเชิญนายอำเภอกลับออกไปจากบ้านสวนเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปจูจีกับเมียฉันสักหน่อยคนบ้าปล่อยฉันนะ ทิตารีเรียกสติที่กระเจิดกระเจิงกลับคืนมาพยายามดิ้นรนออกจากอ้อมกอดแน่นหนาที่ราวกับจะพันธนาการร่างกายของเธอไว้ตลอดไป ฉันไม่ไปจนกว่าตารีจะไปกับฉัน นายอำเภอหนุ่มยังคงยืนยันช่วยฉันด้วยค่ะคุณเพชรหญิงสาวตะโกนให้ชายหนุ่มช่วยด้วยรู้ดีว่าเธอไม่อาจต้านทานแรงปรารถนาเร่าร้อนของเขาได้มีทางเดียวที่จะป้องกันหัวใจของตนเองไม่ให้บอบช้ำก็คือไปจากเขาซะนายถมส่งแขกอย่าให้กลับเข้ามาได้อีกจินวัฒน์พูดจบก็ช้อนร่างถิตารีขึ้นอุ้มเดินออกไปจากห้องครัวทันทีหญิงสาวทั้งดิ้นทั้งทุบตีทว่าชายหนุ่มกลับไม่ยี่ระแบกหญิงสาวขึ้นไปยังชั้นสองด้วยใบหน้าเรียบเฉยปล่อยคุณตารีเดี๋ยวนี้นะพัชระรีบวิ่งออกไปทว่านายถมและนายไข่กลับยืนขวางประตูก่อนจะตรงเข้าหิ้วปีกนายอำเภอหนุ่มออกจากบ้านสวน ตารี ตารีชายหนุ่มตะโกนเสียงดังก่อนจะถูกโยนลงไปกองกับพื้น ดวงยีหวาซึ่งแอบยืนดูอยู่อีกมุมถึงกับน้ำตาคลอเธอเศร้าด้วยเรื่องอะไรเศร้าที่ผู้เป็นเจ้าของจูบแรกของเธอร้องเรียกชื่อผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่เธออย่างนั้นหรือหญิงสาวกำถุงผักชีกับเต้าหู้ไข่ในมือแน่นก่อนจะวิ่งกลับไปที่เรือนคนงาน ร่างบางถูกโยนลงบนเตียงอย่างแรงเสียงลงกลอนประตูทำให้ร่างบางรู้ว่าอิสรภาพของเธอได้สิ้นสุดลงแล้วหญิงสาวถอยกรูดเมื่อร่างหนามองมายังเธอด้วยสายตาชิงชัง วันนี้ฉันได้รู้แล้วว่าแม้ความทรงจำของเธอจะสูญหายแต่เลือดร่านในกายเธอมันยังอยู่บอกฉันสิว่าเธอต้องการแบบไหนตารีทำไมเธอต้องหว่านเสน่ห์ไปทั่วหรือเป็นเพราะว่าเธอยังไม่ได้บทรักที่เร้าใจ ชายหนุ่มตะคอกถามสาวเท้าเข้าใกล้หญิงสาวในขณะที่แม่กวางน้อยตื่นตระหนกวิ่งหนีไปรอบๆห้องฉันไม่ได้เป็นอย่างที่นายหัวคิดนายหัวกำลังเข้าใจฉันผิดนะคะให้โอกาสฉันได้อธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นหญิงสาวแข็งใจพยายามตั้งสติแล้วค่อยๆต่อรองกับชายหนุ่มทว่าดูเหมือนจะไม่ได้ผลเมื่อสายตาของเขาคมกร้าวดุดันจนดูน่ากลัวสเปคผู้ชายของเธอเป็นยังไงกันแน่ตารีเป็นฉันเป็นเจ้าพรตนายอำเภอเพชรหรือใครกันแน่ทำไม เธอถึงมั่วไม่เลือกซ้ำยังทำเรื่องชั่วช้าในบ้านของฉันทำไมฉันถามว่าทำไมตารี ชายหนุ่มสาวเท้าไวขึ้นคว้าข้อมือหญิงสาวแล้วออกแรงกระชากเธอจนเซเข้ามาในอ้อมกอดร่างบางสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวทว่านายหัวหนุ่มกลับมองว่ามันเป็นการเสแสร้ง คุณเพชรมาช่วยฉันจากคุณกี้เราไม่ได้ทำอะไรน่าเกลียดอย่างที่คุณคิดไม่ได้ทำอะไรน่าเกลียดอย่างนั้นเหรอแล้วเสื้อผ้าหลุดลุ่ยนี่มันหมายความว่ายังไงกันเธอยังมีหน้ามาแก้ตัวน้ำขุ่นๆอีกเหรอ ชายหนุ่มเค้นเสียงลอดไรฟันพยายามข่มโทสะเอาไว้อย่างสุดความสามารถ แล้วน้องชายฉันล่ะเธอจะว่ายังไงตารีเธอจะอธิบายว่ายังไง เขาตะคอกถามเสียงดังหญิงสาวอึกอักเพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มเล่าเรื่องอย่างไรหากพูดออกไปชายหนุ่มจะต้องรู้ว่าเธอหึงหวงเขาทว่ากิริยาเช่นนั้นของหญิงสาวนายหัวหนุ่มกลับมองว่าเธอกำลังคิดหาคำพูดโกหกมาหลอกให้เขาหลงเชื่อชายหนุ่มบีบที่ต้นแขนแน่นขึ้น ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นเพราะภาพที่ฉันเห็นมันชี้ชัดในตัวเองอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องให้เธอมานั่งอธิบาย เดี๋ยวก่อนนายหัวหมายความว่าอะไรนายหัวเห็นอะไรล่ะคะเธอกลัวว่าฉันจะเห็นอะไรล่ะตารีชายหนุ่มผลักร่างหญิงสาวจนหงายหลังลงไปบนที่นอนแล้วตรงเข้ากระชากเสื้อผ้าขาดวิ่นให้หลุดออกหญิงสาวหวีดร้องเสียงดังด้วยความตกใจยกมือขึ้นปิดบังเนินอกที่โผล่พ้นบราเซียจ้องมองชายหนุ่มราวกับแม่กวางน้อยกำลังร้องขอชีวิตแก่ราชสีห์ทว่ามีหรือที่เหยื่ออันโอชะอยู่ในอุ้งเท้าแล้วเขาจะปล่อยให้มันหลุดมือไปง่ายๆอีกครั้งไม่มีทาง ว่ายังไงล่ะเธอชอบแบบไหนตาดี หญิงสาวพยายามดิ้นรนผลักชายหนุ่มทว่าเขากลับครางอย่างขัดใจเมื่อเธอพยายามปัดป้องเขารวบข้อมือทั้งสองด้วยมือข้างเดียวขึ้นเหนือศีรษะก่อนจะใช้มืออีกข้างดันร่างบางให้แอ่นขึ้น ฉันไม่อยากได้แบบไหนทั้งนั้นนายหัวปล่อยฉันไปเถอะนะคะหญิงสาวพูดเสียงแผ่วใบหน้าแดงก่ำเมื่อเห็นดวงตาเป็นประกายวาววับของชายหนุ่ม ไปทำมาทั้งตัวก็ต้องใช้ให้คุ้มราคาหน่อย ทุเรศเลิกพูดจาดูถูกฉันสักทีฐิตารีมั่นใจว่าเธอตะโกนออกไปจนสุดเสียงทว่าเสียงที่ดังออกมากลับกลายเป็นแค่เสียงกระซิบเบาหวิว เธอจะบอกว่าเธอไม่ได้ทำอย่างนั้นสินะ ชายหนุ่มพูดเสียงลอดไรฟัน ปล่อยฉัน หญิงสาวเม้มริมฝีปากจนห่อเลือดเมื่อก่อนเธอไม่พูดอย่างนี้นะตารีทุกครั้งที่ฉันทำแบบนี้เธอจะชอบและมักร้องขอให้ฉันทำต่อไปต่อไป โดยไม่ยอมให้หยุด เมื่อชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นมาเธอก็ตัดสินใจเอาศีรษะโหม่งเข้าที่ปลายคางของชายหนุ่มเต็มแรงชายหนุ่มมึนไปชั่วขณะร่างบางออกแรงผลักคนตัวโตก่อนจะรีบวิ่งไปที่ประตูทว่านายหัวหนุ่มกลับไวกว่าเขาตรงเข้าช้อนร่างบางกลับมาโยนลงที่เตียงอีกครั้ง แววตาคมกร้าวที่เธอคิดว่าน่ากลัวในตอนแรกเทียบไม่ได้กับตอนนี้เลยสักนิดหญิงสาวกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเธอต้องการแบบไหนตารี นายหัวหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบใบหน้าเรียบเฉยสาวเท้าเข้าหาหญิงสาวในขณะที่เขาปลดกระดุมเสื้อออกทีละเม็ดแล้วโยนเสื้อเชิ้ตไปกองอีกมุมปลดเข็มขัดหนังออกแล้วถอดกางเกงยีน ทิตารีถอยหลังทว่าสายตาไม่สามารถละไปจากแผงอกที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามได้เลยแม้แต่วินาทีเดียวผู้ชายตรงหน้ามีเรือนกายที่สตรีทุกนางต่างฝันหาเขาคือความลงตัวที่ธรรมชาติช่างปั้นแต่งได้อย่างลำเอียงเมื่อเขาได้รับมาแทบทั้งหมดขณะที่บุรุษเพศอีกหลายคนกลับไม่ได้มันมาแม้เพียงเศษเสี้ยวนายหัวจะทำอะไรฉันแม้จะรู้อยู่เต็มอกว่าเขาจะทำอะไรแต่เธอก็ยังอดคิดไม่ได้ว่าเขาอาจจะเปลี่ยนใจปล่อยเธอไปฉันจะให้ในสิ่งที่เธอต้องการและเรียกร้องมาตลอดชีวิตยังไงล่ะตารี ชายหนุ่มกระโจนขึ้นคร่อมร่างบางปิดปากหญิงสาวเสียสนิทก่อนที่เธอจะหวีดร้องเสียงหลงจูบร้อนหนักหน่วงบดขยี้จนเรียวปากอิ่มบวมเจอทิตารีไม่มีทางดิ้นรนเธอกลั้นใจกัดลิ้นชายหนุ่มเต็มแรงได้ผลเขาปล่อยเธอ หญิงสาวสะบัดฝ่ามือลงบนแก้มสากน้ำตามากมายไหลลงอาบแก้มสัมผัสเมื่อสักครู่ทำให้หญิงสาวกลัวชายหนุ่มตรงหน้าไม่ใช่คนเดิมที่เธอเคยรู้จักอีกต่อไปแล้วซาดิสก็ไม่บอกได้ฉันจะจัดให้เธอเอง ไม่นะหญิงสาวหันหลังกลับทว่าเขากลับคว้าร่างเธอเข้ามากอด นายหัวอย่า คืนนี้ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปไหนตารีฉันต้องได้เธอทั้งตัว เขากระซิบพร่าหญิงสาวเม้มริมฝีปากเข้าหากันสนิทเธอปวดหัวใจราวกับโดนคมมีดปักลงกึ่งกลางหัวใจแล้วหัวใจของฉันล่ะคะนายหัวคุณไม่อยากได้บ้างเลยเหรอเธอกระซิบถามกลับไปทั้งน้ำตาชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นมาจูบซับน้ำตาเมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะตารีชายหนุ่มทวนถามซ้ำแต่กลับไม่ตั้งใจฟัง นายหัวอยากค่ะ ตารีทรมาน หญิงสาวผลักไสดันศีรษะของเขาให้ออกห่าง ไม่ต้องกลัวนะตารีฉันจะทำอย่างที่เราเคยทำด้วยกันเธอจะไม่เจ็บไม่ต้องกลัว ชายหนุ่มคิดว่าที่หญิงสาวหวาดกลัวเป็นเพราะเธอจำเรื่องราวในอดีตไม่ได้ทว่าแม้จะจำไม่ได้แต่ร่างกายเธอก็ยังเป็นถิตารีคนเดิมเป็นเมียของเขาที่เคยกกกอดนอนร่วมห้องด้วยกันมาหลายปีตารีเธอเป็นของฉันชายหนุ่มกระซิบแผ่วข้างใบหูถิตารีใจสั่นแรงปรารถนาของหัวใจทำให้หญิงสาวพยักหน้าช้าๆร่างบางหลับไหลอยู่ภายในอ้อมกอดของเขาทว่าความเหนื่อยล้าเมื่อสักครู่กลับมิสามารถทำให้เขาข่มตานอนหลับลงได้ผู้หญิงที่นอนอยู่ข้างๆเขามิใช่ถิตารีเธอบริสุทธิ์ ชายหนุ่มค่อยๆประคองศีรษะของหญิงสาวให้นอนลงบนหมอนแล้วลุกขึ้นสำรวจสิ่งที่เขาค้างคาใจชายหนุ่มค่อยๆเปิดผ้าห่มออกรอยเลือดสีแดงจุดเล็กๆบนผ้าปูที่นอนทำให้ชายหนุ่มรู้สึกชาไปทั้งตัวมันเกิดอะไรขึ้นเรื่องบ้าแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงจินวัฒน์ทรุดลงไปนั่งกับพื้นยกมือขึ้นกุมศีรษะไว้ด้วยความสับสนเหลือกำลังถ้าเธอไม่ใช่ถิตารีเขามันก็เป็นไอ้ชั่วที่รังแกผู้หญิงดีๆคนหนึ่งพรากทุกสิ่งทุกอย่างไปจากเธอแม้กระทั่งความสาวที่ลูกผู้หญิงต่างหวงแหนเขาก็ยังฉกฉวยมันมาเป็นของเขาอย่างน่าละอายเขาอยากจะเขย่าร่างบางขึ้นมาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่มันจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อหญิงสาวเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นใครเธอยอมเป็นถิตารีเพราะทุกคนชี้ให้เธอเป็นทว่าเธอเป็นใครกลับยังคงเป็นปริศนา เสียงเรียกเข้าจากโทรศัพท์มือถือทำให้ชายหนุ่มตื่นจากภวังค์รีบคว้ากางเกงยีนขึ้นมาล้วงโทรศัพท์มือถือออกมากดรับฉันจะไปเดี๋ยวนี้ชายหนุ่มวางหูแล้วหันมามองหญิงสาวด้วยความรู้สึกสับสนทำไมเหตุการณ์ทุกอย่างมันถึงดูสายเกินกว่าที่จะแก้ไขฉันควรทำอย่างไรทิ ชายหนุ่มกระดากที่จะเรียกเธอว่าถิตารีก้มลงพิดใบหน้าหวานหลับตาพริมเนิ่นนาน ไม่ว่าเธอจะเป็นใครก็ตามแต่ต่อจากนี้ไปเธอคือภรรยาของฉันฉันจะดูแลเธอเอง นายหัวหนุ่มก้มลงจุมพิตแก้มนวลอย่างอ่อนโยนก่อนจะเดินออกจากห้องนอนค่อยๆปิดประตูลงอย่างแผ่วเบา ถิตารีค่อยๆลืมตาขึ้นน้ำตาแห่งความตื้นตันไหลออกมาไม่ขาดสาย ฉันไม่รู้หรอกค่ะว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันแต่วันนี้ วินาทีนี้ฉันรู้เพียงว่าฉันรักคุณเหลือเกินนายหัวจินวัฒน์ หญิงสาวปิดเปลือกตาลงด้วยความเหนื่อยอ่อนก่อนจะพลอยหลับไปอีกครั้ง